กูเนี่ยจบครุศาสตร์ใช่ปะวันเนี้ยออกมาทำโครงการมาเป็น CEO มาเป็น MD เชื่อไหมว่างานทุกงานอะที่รับมาไม่เคยมั่นใจเลยว่าตัวเองจะทำได้ แค่รู้ว่าจะตั้งใจทำตั้งใจแก้ปัญหา หาคนช่วย วางระบบอะไรก็ได้ให้รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะต้องแก้ได้ เวลายอดขายมันไม่เกิดขึ้น ทั้งที่ที่ไม่เคยเป็นเซลล์เราก็คิดว่ามันก็น่าจะทำได้ปะวะ เพราะฉะนั้นนะวันนี้ถ้ามองเห็นความเป็นไปได้ ถึงแม้ว่ามันจะเลือนลาง นิกว่ามันทำให้เรามีแรงผลักดันที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้ง่ายกว่า แต่ถ้าทำงานที่รู้อยู่แล้วทำได้แน่นอน งานเด็กเสิร์ฟทำได้แน่นอน งานทำกับข้าวทำได้แน่นอน อะไรที่มันแน่นอนแน่นอนเดี๋ยวนี้มันไม่แน่นอน เพราะว่าความต้องการของ owner นะเขาต้องการให้เรา advance ขึ้นทุกวัน วันนี้ถ้าเราเตรียม advance ไว้ก่อน ไม่มีที่ไหนไม่รับเองหรอก เหมือนข้าเขาก็ advance มาก ตอนนี้ไม่รู้ตำแหน่งอะไรเต็มไปหมดแล้ว เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย18มงกุฎนะ มงกุฎ manager ฝ่ายขาย มงกุฎฝ่ายแบบ มงกุฎฝ่ายบัญชี มงกุฎฉ่ำมาก พอมีมงกุฎเยอะ ฉันก็คือรอดก่อนคนอื่นจ้ะตำแหน่งอะไรอ่ะก็บอกมาเลย ตั้งแต่รปภใน CEO อ่ะก็คือยอม โอเคไหม